ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมผู้การวินัยนักคณิตศาสตร์สำเพ็งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีดัชนีชี้วัดผู้นำทางการเมืองไทยหรือมาตรฐานการเมืองไทยแบบคณิตศาสตร์สำเพ็งแบบง่ายๆนะครับ ยุคประชาธิปไตยเนี่ยผมวัดมาตรฐานหรือคุณภาพนักการเมืองไทยเนี่ยจากน้ำมันลิตรเดียว เราจะเห็นว่าน้ำมันเพียงลิตรเดียวเนี่ยต้นทุนการกลั่นอยู่ที่ประมาณหกสิบแปดเหรียญหรือเจ็ดสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย ลิตรหนึ่งนะไม่เกินสิบสี่บาท แต่น้ำมันไทยจะขายอยู่ประมาณยี่สิบเก้าบาทถึงสามสิบบาทอันนี้คือมาตรฐาน มาตรฐานการเมืองไทยและมาตรฐานภาวะผู้นำของไทยในการแก้ปัญหานะครับเราจะวัดได้จากน้ำมันเพียงลิตรเดียว แต่ยุคเผด็จการเนี่ยผมมีมาตรฐานทางการเมืองที่วัดได้อีกสามตัว นั่นคือวัดจากหวยใบเดียวแปดสิบบาท เราจะเห็นว่าตั้งแต่เผด็จการเข้ามาครองเมืองเนี่ย ผมสามารถมีตัวดัชนีชี้วัดมาตรฐานทางการเมืองไทยหรือคุณภาพนักการเมืองไทยเนี่ยได้อีกสามตัวคือหวยแปดสิบบาทเนี่ยนะเราจะเห็นได้ชัดเลยนี่คือมาตรฐานตัวที่สอง ที่นักการเมืองไทยแก้ไม่ได้นะครับและยังมีมาตรฐานตัวที่สามของของระบอบเผด็จการที่ผมวัดได้ว่า มันไม่มีมาตรฐานและก็ไม่สามารถจะแก้ได้คือกัญชาเพียงต้นเดียว ผมเคยพูดไปนานแล้วว่ากัญชาเพียงต้นเดียวเนี่ยนะเป็นยาสมุนไพรทั่วโลกยอมรับเขาแก้ปัญหาได้ทั่วโลกเขายอมรับมาทั่วโลกหลายประเทศเขาเปิดเสรี แต่ประเทศไทยผูกขาดเพียงแค่ยักษ์ใหญ่คนรวยไม่กี่บริษัท จะปลูกกัญชาได้ต้องมีฟาร์มต้องลงทุนเป็นล้านต้องสร้างโรงเรือนเป็น chamber ปิด เป็นมุ้งกลางมุ้งนั่นคือกฎหมายเมืองไทยทั้งๆที่กัญชาเป็นพืชเมืองร้อนอยู่ตามป่าตามเขา เพราะฉะนั้นยุคเผด็จการครองเมืองเนี่ยเราจะมีมาตรฐานเพิ่มมาอีกสองตัวก็คือหวยใบเดียวแปดสิบบาทยังแก้ไม่ได้ กัญชาต้นเดียวก็แก้ไม่ได้ แต่วันนี้ภายใต้โควิดที่ระบาดหนัก เราจะมีมาตรฐานอีกหนึ่งตัวที่วัดมาตรฐานผู้นำไทยหรือการเมืองไทยนั่นคือ วัคซีนขวดเดียวแก้ปัญหาไม่ได้ ทั่วโลกเขาแก้ปัญหาวัคซีนเขาหมดเขาหมดเรื่องทะเลาะกันแล้วเรื่องวัคซีนอันไหนดีไม่ดีเขาเลิกพูดกันแล้ว เขาเปิดหน้ากากบินไปทั่วโลกแล้ว แต่ประเทศไทยยังมีมาตรฐานวัคซีนขวดเดียวยังแก้กันไม่ได้ยังเถียงกันไม่จบจะเอาซิโนแวคซิโนฟาร์มไฟเซอร์มาดอนน่าจะฉีดสองเข็มสามเข็ม ยังอีลุงตุงนางอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามาตรฐานนักการเมืองไทยนั้นนะผมเพิ่มให้แบบคณิตศาสตร์สำเพ็งนะครับแต่เดิมผมวัดจากน้ำมันลิตรเดียว ก็แก้ไม่ได้ไม่ว่าประชาธิปไตยเผด็จการก็แก้ไม่ได้ต้นทุนน้ำมันเพียงแค่สิบสี่บาทสิบห้าบาทมันขายกันยี่สิบเก้าบาทสามสิบบาทโคตรพ่อมึงไง แค่นี้มึงยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยมาเลเซียชายแดนติดเราขายสิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทพม่าซื้อจากเราไปขายยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาท แต่คนไทยกลั่นน้ำมันขายขุดน้ำมันได้เองแม่งขายยี่สิบเก้าบาทอันนี้คือมาตรฐานนะครับมาตรฐานนักการเมืองกันไทยนักการเมืองไทย วันนี้เรามายุคเผด็จการเรามีมาตรฐานอีกสามตัวคือหวยใบเดียวแปดสิบบาทมันบอกไม่มีเกินราคาไปดูโคตรพ่อมันเดียวขายร้อยบาทเก้าสิบบาททั้งนั้น อันนี้คือมาตรฐานตัวที่สองนะครับหวยใบเดียวมาตรฐานตัวที่สามคือกัญชาต้นเดียวมันยังแก้ไม่ได้เลย และวันนี้ซิโนแวคซิโนฟาร์มไฟเซอร์ขวดเดียวยังแก้ไม่ได้เลย เอกชนเขามีเงินจะซื้อจะนำเข้ามึงก็กีดกันเขา มึงออกกฎระเบียบสารพัด อยออะไรมึงอะอดอยากของมึงอะมึงทำหาอะไรกันอยู่ออกยากปัญหาก็ยากคนไทยจะใช้ฟ้าทะลายโจรยังมีปัญหาเลยนะครับฝากนะครับสวัสดีครับ